สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญ ทุกท่าน วันนี้ Warit คนหลายเหรียญ Channel จะมา ให้ดูเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคาสองบาทนะครับในรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ที่เป็นที่นิยม ในกลุ่มนักสะสมเหรียญตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีเหรียญของปีพศไหนมั่ง มาดูกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูปีแรกที่มีการเล่นหากันก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ นี่คือเหรียญอ่า ปั๊มปกตินะครับก็คือเหรียญปกติแต่เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับไม่ใช่เหรียญ ยู เอ็น ซี สภาพเหรียญนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเหรียญสองบาทในรัชกาลที่สิบนะครับ ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกก่อนนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ จะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคาสองบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองในรัชกาลที่เก้านะครับ ชนิดเหรียญเป็นเหรียญสีทองนะครับอ่าอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ นี่นะครับ ความหายากของ เหรียญในปีนี้นะครับอยู่ที่ลำดับที่เจ็ดครับของความหายาก มีจำนวนการผลิตอ่าคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง น้ำหนักเหรียญนะครับอยู่ที่ สี่จุดสี่ กรัมนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับแล้วก็ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความหนาของเหรียญ นี่นะครับความหนาของเหรียญก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ขอบจะเป็นขอบเฟืองเอาขอโทษครับขอบเฟืองนี่นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นชัดไหมครับขอบเฟืองสลับกับอ่าขอบเรียบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบของอ่าชนิดเหรียญนะครับก็คือทองแดงอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นิกเกิลอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับ ลักษณะของเหรียญด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้าอ๋อเพื่อนๆเห็นชัดไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเหรียญนี้จะเป็นอ่าพระเศียรใหญ่นะครับ อักษรด้านข้างนะครับ จะระบุ ตรงอ่าอังอังสาผิงพระพักตร์ เบื้องซ้ายนะครับ จะระบุคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ส่วน อ่าชิดขอบด้านขวาจะระบุคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็น รูป อของ พระบรมบรร บรรพตนะครับ ของวัดสระเกศนะครับ ราชวรวิหารนะครับ ระบุอักษรประเทศไทยนะครับพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ชนิดราคาสองบาทนะครับ นี่นะครับ ความสวยงามของเหรียญ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็รายละเอียดเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่พศนะครับ อันนี้คือเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ เหรียญถัดมานะครับ คือเหรียญนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ อันนี้คือเหรียญในรัชกาลที่สิบนะครับ ความ ความชัดของเหรียญเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญในรัชกาลที่สิบนะครับ รายละเอียดทั่วไปก็จะมีเหมือน เหรียญ ในรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ ต่างกันตรงที่ด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาวร วชิราลงกรณ์นะครับ ขอโทษนะครับ วชิราลงกรณบดินทราเทพวรางกูลนะครับ ระบุ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนความชัดของเหรียญ นี่นะครับ นี่นะครับ มหาวชิราลงกรณ์นะครับ แล้วก็ระบุรัชกาลที่สิบนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็น รูปอักษรพระปรมาภิไธยนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปพระปรมาภิไธยนะครับ วปวปรนะครับ ในรัชกาลที่สิบนะครับ ภาพใต้ นี่นะครับ ภาพใต้พระมหาพิชัยในมงกุฎนะครับ นี่นะครับ ก็ อักษรระบุประเทศไทยเหมือนกันนะครับ แล้วก็พศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ อ่าการเล่นหาของนักสะสมตอนนี้ก็คือเนี่ยครับ จะอยู่ใน สามเหรียญนี้ครับ ที่มี ที่นิยมที่สุดตอนนี้นะครับ ส่วนเหรียญนี้ครับมีความพิเศษก็คือเหรียญบล็อกแตกนะครับ นี่นะครับ เหรียญบล็อกแตกนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญบล็อกแตกใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ รายละเอียดของบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ ลายแตกตั้งแต่ปอปา แล้วก็ประแล้วก็ประเทศไทยนี้นะครับ สังเกตดู ตรงนี้จะเป็นรอยแตกนะครับ ซึ่ง อ่าไม่ได้ถูกกระทำแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับ เป็นสภาพของบล็อกที่ปั๊มผิดพลาดนะครับ ความสวยงามของเหรียญนี้ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้รีบเก็บสะสมเลยนะครับ ตอนนี้ราคา อ่าพุ่งขึ้นสูงนะครับ เพราะว่ามีความหายาก นี่ครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ่าความนี่นะครับ เนี่ยครับ ตรงอ่าบรรพตของ รูป วัดสะเกศนะครับ ตรงข้างๆเจดีย์นะครับ จะสังเกตเป็นรอยแตกนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็นรอยแตกนะครับ แล้วก็ ลายแตกในปีพศนะครับ นี่นะครับ เหรียญแบบนี้มีราคาในกลุ่มนักสะสมนะครับ ใครมีรีบเก็บรักษาไว้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูป อ ของ พระบรมฉายาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่เก้า เหมือนเหรียญของปีพศอื่นนะครับ ก็คือเป็นพระเศียรใหญ่ ความสวยงามของแต่ละเหรียญก็เนี่ยครับ จะแตกต่างกัน นี่นะครับ อันนี้เป็น เหรียญสองบาทนะครับ หมุนเวียนในรัชกาลที่เก้า นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น ด้านหลังเหรียญนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปของวัดสะเกศ อ่า โอเคครับ ใครมีเหรียญพศนี้นะครับ สองพศนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญบล็อกแตก แล้วก็รัชกาลที่สิบก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ รีบเก็บสะสมเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ